ครับ วันนี้จะพามาดู Honda Civic น้ำมันรั่ว ด้านหลังนะครับ ด้านหลังน้ำมันรั่ว เป็นที่ที่มองเห็นได้ยากมาก Honda Civic เนี่ย รุ่นปี 12 ครับ มาดูนะ จุดที่รั่วจะเป็นด้านหลังแถวๆนี้นะครับ ทีนี้ได้ หาอาการเจอแล้ว ว่ามันรั่วออกจากตรงไหน ตรงนี้จะมีตัววาล์ว VTEC อยู่นะครับ ตัวนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหมกล้องส่อง ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ได้ถอดไปแล้ว น้ำมันมันรั่วจากตรงนี้จะมองไม่เห็นแล้วครับ นี่ครับโอลิงตัวนี้ สาเหตุที่ทำให้รั่วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยน โอลิงตัวนี้ โดยการ ซื้อ ตัวใหม่มาใส่ ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นจุดลับมากที่มองได้ยากมากเลย จะมองไม่ค่อยเห็น ต้องเอากระจกส่อง มันเป็นวาล์ว VTEC นะครับตัวนี้ มารีวิวให้ดู เพราะว่า อาการ Civic ตัวนี้จะเกิดขึ้นเยอะ หลายตัว หลาย เขาเรียกอะไร เป็น เขาเรียกอะไร จุดบอด โอเคครับ อันนี้มาให้ดูแค่นี้ครับ
อ่ะแล้วไม่เปลี่ยนให้ดูไง
เดี๋ยวจะทำการใส่
ไม่เปลี่ยนให้ดูไง
ไม่เปลี่ยน มา เปลี่ยนให้ดูก็ได้ คัตเตอร์ด้วย
เนี่ย อยู่นี่
เนี่ยครับ แกะออก นี่ครับ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดแล้วก็จะเอาอันนี้ใส่เข้าไป อย่างนี้ แล้วก็ประกอบกับเข้าที่เดิม โอเคนะครับ